เป็นหน้าจอที่ติดกับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เป็น จี พี เอส แผนที่ได้ด้วยนะครับ วางเหมือนกับ ของตรงรุ่นของโรงงานเลยนะครับ กล้องหน้านะครับ ตรงนี้ Heat Grip นะครับ ก็คือ เป็นอุ่นมือนะ อันนี้ตรงรุ่นสั่งมาจากจีนนะครับ อุ่นมือนะ เวลาขับหนาวๆนะ ตรงนี้อุ่นสบายมาก ต่อไป ก็จะเป็นตัวสปอตไลท์นะครับ ก็กระพริบสลับนะครับ เหมือนกันนะ สว่างมาก พักแขนตรงนี้นะครับ พักแขนสำหรับคนซ้อน มันสามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับ แล้วก็ปรับระดับได้ กล่องข้างนะครับ นี่นะ เปิดข้างนะครับ เป็นแบบเปิดข้าง แล้วก็มีสายรัดใส่ของได้เยอะนะครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องตามใจไรเดอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไร่ลำพูทองแคมป์นะครับ เดี๋ยวมารีวิวเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ อี ของเรานะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่ติดเพิ่มเข้ามานะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอที่ติดกับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เป็น จี พี เอส แผนที่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดู ก็จะใช้สำหรับต่อ Apple CarPlay นะครับ ดูแมปนะ แล้วก็ดูมองหลังนะครับ มีกล้องหน้าหลังนะ เราติด เดี๋ยวรอมัน เปิดเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะมี CarPlay นะครับ ก็ต่อดูแผนที่ได้ ถ้าเกิดขี้เกียจต่อกับหน้าจอหลักนะครับ ก็จะได้แยกกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะ มันมีกล้องหน้าหลังนะ เข้าไปดูกล้อง นี่นะครับ ก็จะมีกล้องกล้องหน้านะ แล้วก็กล้องหลัง แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับ control นะ อันนี้ดีมากเวลาขับขับอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนจากแผนที่กลายเป็นกล้องได้นะครับ อันนี้เรากดปุ่มนี้นะ ปึ๊บ เนี่ยกดปุ่มเดิม มันก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องมองหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอามือ ใส่ข้างหลัง นี่นะ ก็จะเห็นกล้องหลังนะครับ ส่วนตัวกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ วางเหมือนกับ ของตรงรุ่นของโรงงานเลยนะครับ อันนี้มาต่อเอา แต่ราคาถูกกว่านะ ประมาณ สามพัน นะครับ นี่กล้องหลัง ต้องรื้อชุดสีนะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ตรงนี้ อ๋อ ฝุ่นเยอะ ว่าอยู่มันไม่ค่อยชัด นี่นะกล้องหน้า ผมถอด crash bar ตรงนี้ออกนะครับ จาก crash bar หน้าเต็มนะ ก็จะเป็นเว้านะครับ ตรงนี้ เพราะว่าถ้าหน้าเต็มตำแหน่งติดกล้องเนี่ยมันจะบังกล้องนะครับ เดี๋ยวเราถอดออกก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับ ดูดู อันนี้คือดีนะครับว่ามันสลับระหว่างขับขับไปเนี่ยจากแผนที่นะครับ เปลี่ยนเป็นกล้อง สมมติเราอะไรดู กล้องหน้าหลังเนี่ยมันก็สามารถสลับได้เลยนะครับ ต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ โอเคกล้องนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราติดมานะครับ ตัวนี้ Heat Grip นะครับ ก็คือ เป็นอุ่นมือนะ อันนี้ตรงรุ่นสั่งมาจากจีนนะครับ อุ่นมือนะ เวลาขับหนาวๆนะ ตรงนี้อุ่นสบายมาก ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ ถอดปลอกปลอกแฮนด์เดิมออก ถอดการ์ดแฮนด์แล้วก็ปลอกแฮนด์ออก แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อปลั๊กข้างใน มันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถอด ครอบตัวนี้ออก แล้วก็ จิ้มสายเข้าไป นี่ก็ทำงานแล้วนะ อุ่นมากนะ ถ้าเปิด มันมีสามขีดเนี่ย อันอันนี้ถ้าสามสามขีดนี่อุ่นจนร้อนมือเลยนะครับ ก็ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ปิด อันนี้นะ ต่อไป ก็จะเป็นตัวสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์เราติด สองคู่นะ มีของ Motowolf นะครับ น่าจะห้า ศูนย์ศูนย์สามหรืออะไรสักอย่างจำชื่อรุ่นไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นชื่อรุ่นให้นะครับ แล้วก็สปอตไลท์ตัวเล็กตัวนี้เอาไว้เคลียร์ทาง ทั้งสองตัวเป็นสปอตไลท์ที่มีสองสีนะครับ สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดู สวิตช์เราอยู่ตรงนี้แล้ว เราติดตั้งสปอตไลท์ตัวเล็กแล้วใส่สวิตช์แบบไร้สายนะครับ ก็คือกดที่ปุ่มนี้เลย เปิดไฟ ขาวไฟเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟกระพริบเปิดปุ่มตรงนี้ เวลาใช้ก็ใช้งานง่ายนะครับ เปิดจาก เปิดใช้ได้เลยนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งแฮนด์พอดี ส่วนอีกอันนึง อันนี้ของ Motowolf นะครับ อยู่ด้านล่างเนี่ย มันมีเซ็นเซอร์ที่ทำงาน auto ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากให้แบบมืดแล้วก็เปิดสปอตไลท์ได้ได้เลยนะครับ ให้มันทำงานอัตโนมัตินะ ก็กดปุ่มตรงนี้ เนี่ยมันจะมีตัว A เล็กๆอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เหมือนกัน มี step ไฟ ขาวไฟเหลืองแล้วก็ไฟกระพริบนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด ตัวเล็กให้ดูก่อน อันนี้นะ ก็จะเป็น สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีขาว แล้วก็กระพริบนะครับ กระพริบน่าจะมี เนี่ยมีสลับซ้ายขวานะครับ แล้วก็กระพริบพร้อมกัน แล้วก็กระพริบถี่ๆนะครับ กระพริบถี่ๆเป็นสองสีนะ ขาวเหลือง กดค้างไว้ก็ปิดนะครับ ส่วนตัวสปอตไลท์ตัวนี้ Motowolf นะครับ อันนี้ กด step แรกจะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้จะสว่างกว่านะ แล้วก็เคลียร์ทางได้ดี อันนี้เปิดแบบเดินทางหลักๆนะ จริงๆไฟหน้าตัวมันก็สว่างนะครับ โปรเจคเตอร์หกดวงตรงนี้นะครับ สองข้างนะหกดวงข้างละสามดวง มันก็สว่างเพียงพอนะ แต่ว่าถ้าฝนตกอ่ะ มันต้องใช้แสงเหลืองนะครับ ตรงนี้ เพราะว่ามันจะตัดฝนได้ดีนะ แสงขาวนะครับ เป็นไฟสูง แล้วก็ขาวเหลืองเปิดพร้อมกัน แล้วก็กระพริบ กระพริบ ก็กระพริบสลับนะครับ เหมือนกันนะสว่างมาก แต่ว่าใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ โอเคกดสองครั้งก็คือปิดนะครับต่อมาที่ติดตั้งเพิ่มนะครับพักแขนตรงนี้นะครับพักแขนสำหรับคนซ้อนนะ มันสามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับแล้วก็ปรับระดับได้ มีลูกกลิ้งอยู่ตรงนี้นะ ปรับได้ว่าจะให้มันสูงมันต่ำแค่ไหนนะครับ นี่ปรับแล้วก็กดลงอีกได้นะ อันนี้ก็สะดวกสบายนะครับสำหรับคนซ้อน เดี๋ยวลองขึ้นให้ดู นั่งนี้นะครับพิง สบายไหมคนตากล้อง พิงนะครับแล้วก็อันนี้ก็พิงหลังได้ พักแขนก็สั่งมาจากจีนนะประมาณพันกว่าบาท กล่องข้างนะครับอันนี้จะเหมือน กล่องขนาดสามสิบหกลิตรนะกล่องขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกได้นะครับอันนี้ก็ไว้จุของแบบ เยอะๆนะครับอันนี้ก็ได้มาจากร้านร้านหนึ่งนะ นี่นะเปิดข้างนะครับเป็นแบบเปิดข้าง แล้วก็มีสายรัดใส่ของได้เยอะนะครับ เนี่ยเราก็ใส่พวกเครื่องครัวเตาแก๊ส ตะเกียงนะครับใส่มาเยอะ มีสายรัดนะแล้วก็ ปิดเข้าไป นี่ครับแล้วก็ล็อกได้ถอดก็ถอดง่ายนะ สองข้างอาจจะอ้วนนิดนึง ตอนเดินทางอาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าใส่ของได้เยอะนะครับ วันนี้เรามาแบบลุยๆ สองข้างนะแล้วก็ กาดท่อไอเสียนะครับ อันนี้ติดเพิ่มมา กันล้มนะเอาไว้กันล้มเวลาล้มท่อจะได้ไม่โดนนะครับ อันนี้เป็นท่อเดิมนะไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ที่เหลือก็จะเป็นกล่องนะกล่องอันนี้รีวิวติดตั้งไปแล้วแล้วก็เราใส่กล่องนี้มันเราใส่แหลกให้มันโยกได้นะครับ เวลาติดกล่องแชทนะกล่องแชทมันจะ เปิดกล่องไม่ได้นะครับก็เลยใส่ตัว ยก ถาดตรงนี้มานะครับ มันก็จะ ยกได้นะแต่ว่าหนักนิดนึงอันนี้หนัก เออมันจะยกอย่างนี้ มันสไลด์มาด้านหลังได้นะครับ แล้วก็เปิดกล่องได้นะถ้าเป็นกล่องแชท มันจะเปิดจากด้านบนนะครับ มันจะโยกโยกนิดนึงนะ ไม่เหมาะกับบรรทุกเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ <laughs> ถือว่า ลุยๆมาเดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ crash bar นะครับ crash bar ของ ที แอนด์ พี Design สวยๆเลยนะครับถอดตรงนี้ออก ก็ดูดุขึ้นนิดนึงนะครับ ใส่กับประกับนะ ใช้งานแข็งแรงดีนะครับแต่หวังว่า คงไม่ต้อง test ทริปนี้นะ <laughs> แล้วก็ไอตัว ตีนเป็ดนะครับตีนเป็ดของขาตั้งเดี่ยวนะอันนี้เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปสั่งมาจากจีนเหมือนกัน บอกอันนี้ก็เป็นตะข่ายคลุมนะครับกัน แมวข่วนกันอะไร มันก็นุ่มเพิ่มขึ้นอยู่นะ แล้วก็ ที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่ก็สไลด์เข้าออกได้นะ ใส่แก้วพวก ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่แขวน แกงถุงแกงตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ Zontes คันนี้เดินทางมา ประมาณ ห้าพัน โลละ ก็ใช้งานได้ดีนะ ยังโอเคอยู่ ก็ อุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ส่งอะไรให้นะครับเรามาดูของที่เราบรรทุกมาหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะ นี่เราใส่ของมาเยอะมากนะอันนี้เป็นผ้าแผ่นปูนอนนะครับ อันนี้คือเสื้อผ้านะ อันนี้ตะเกียงโคแมนเอ้ยตะเกียงบาลาโบเนต แล้วก็กาวชีสนะครับ อัดมาแน่นๆเลย ด้านหน้า เราใส่ power bank นะ power bank ใหญ่ๆตรงนี้อันนี้พกมาด้วยนะ ห้าหมื่นมิลลิแอม เอาไว้สำหรับ ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ แล้วฝั่งนี้ก็มีร่มนะ นี่ใส่ร่มได้ แล้วก็ที่จับมือถือนะครับจับมือถือก็ล็อกกับตัวนี้ ถ้าเกิดอยากใช้จากมือถือนะ แล้วก็อุปกรณ์อ accessory เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราทำรีวิวแยก ของหน้าจอตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ ประมาณนี้น่าจะหมดละ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.